ฝากความเป็นห่วงพ่อค้าแม่ขายกันหน่อยนะคะ ขายของแล้วก็ต้องได้เงินนะคะ ไม่ใช่ขายของแล้วได้แบงค์ปลอมมาสุดท้ายไม่พอแถมเงินให้มิจฉาชีพไปอีกนะคะเหตุการณ์นี้เคยเตือนกันมานักต่อนักแล้ว
อืม
แต่ทำไมถึงกลายเป็นว่ามีพ่อค้าแม่ขายพลาดกันอีก และมิจฉาชีพมาในรูปแบบไหนยังไง คุณผู้ชมลองลองไล่เรียงดูนะคะ เพราะว่าเขาจะ อาละวาดอีกเป็นหลาย ๆ ครั้ง เหมือนพอเราจับได้แล้วก็หายหายไปแล้วกลับมาอีกอะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะ มาดูกลวิธีของเขา คือบรรดาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยที่เสียทีแก๊งคนร้ายเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมขายของอยู่ในตลาดลุงออมย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็เป็นร้านขายข้าวสารร้านหนึ่งแล้วก็ร้านขายหมูกระทะอีกร้านหนึ่งคนร้ายเขาใช้แบงค์ปลอมอะฉบับละ
เออ
หนึ่งพัน บาทมาซื้อของ แล้วพ่อค้าแม่ค้าก็จำไม่ได้ว่าหน้าเอ๊ะหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันช่วงช่วง
อา
เออ
ชุลมุนถูกไหม
คนเยอะอะ
เออ
เออคน
เนาะ
ใครจะไปจำได้เนาะ
เยอะ แล้วก็รอจังหวะพอช่วงชุลมุนเนี่ยคนร้ายเนี่ยก็จะรอจังหวะช่วงที่ลูกค้าซื้อของแล้วแบบเยอะๆแล้วก็จ่ายด้วยกันเป็นแบงค์พันเนี่ย สามใบคุณผู้ชม อันนี้แหละคือกลโกงเพราะอะไรในสามใบนั้นนะมันมีแบงค์จริงมาด้วย
อืม อ๋
อ๋
แอบ
อ
อ
นึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าแบงค์ปลอมมาคุณเอาแบงค์ปลอม
เออ ๆ ๆ ๆ
หนึ่งพัน
โดด
มาจ่าย
ๆ
จับดูสามใบเรารู้แล้วไง
ปุ๊บเออมันก็พอจะแอบนึกออกไหมอันนี้มันสอดแทรกแบงค์เอามาสามแบงค์แบงค์จริงมาจับแบงค์จริงมาเราเรา
เออ
มันก็จริง
รู้อยู่แล้วเออ texture เนื้อแบบเนื้อกระดาษอะไรเงี้ย
มันก็น่าจะจริงทั้งหมด สาม แบงค์นั่นแหละ เพราะอันนี้มันจริงแล้ว
เออ
อย่างเงี้ย
แล้วคนก็เยอะอะไรก็เยอะด้วยนี่ไงเป็นกลเม็ดของเขานะคุณผู้ชมเอาฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
คือว่ามันมาช่วงชุลมุนนะคะลูกค้ามารุมกันเยอะ แล้วก็มีแบงค์พันมาทีเดียวสามใบเลยพร้อมกัน
อ๋อแล้วพี่จำได้มาว่าคนร้ายเนี่ยลักษณะเป็นยังไง
จำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมา แบบ มันมาพร้อมกันไงคะ มาพร้อมกันทีเดียวเลยจำไม่ได้
เนี่ยคุณผู้ชมแม่ค้าร้านขายข้าวสารนะเขายังบอกอีกด้วยว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนร้ายใช้แบงค์ห้าร้อยบาทปลอมด้วยกันมาซื้อมาซื้อของในตลาดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ร้านขายไก่ทอดเขาตกเป็นเหยื่อสองร้านร้านละหนึ่งใบนะคะแม้แต่ร้านค้าของเจ้าของตลาดเนี่ยก็ถูกจ่ายด้วยแบงค์ปลอมไปด้วยหนึ่งใบคือหลังจากที่ตลาดเขามีประกาศแจ้งเตือนให้ระมัดระวังคนร้ายก็จะเงียบหายไประยะหนึ่งคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะมันหายไปไม่นานแล้วสักพักมันก็กลับมาอาละวาดใหม่นะคะครั้งนี้เล่นหนักไม่ห้าร้อยละใช้แบงค์พันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ อืม
ครั้งก่อนมันจะเป็นแบงค์ห้าร้อย
อืม
แบงค์ห้าร้อยแล้วก็หายไปสักพักแล้วก็กลับมาใหม่อีกนะคะ
อันนี้หนักกว่าเดิมเลย
ใช่ค่ะ เมื่อวานเจอสองใบเลยสองร้าน
สองล้านเจอสองใบเลยเหรอ
ก็คือสองร้านร้านหมูกับร้านข้าวสาร ร้านละใบ
อ๋อ
อืม
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะคือส่วนใหญ่เนี่ยถามว่ารู้ไหมทำงานอยู่กับเงินกับทองจับแบงก์กับจับเหรียญกันอยู่ทุกวันเนี่ยรู้ไหมวิธีดูแบงก์ปลอมเนี่ยเขาบอกว่ารู้ทำไมจะไม่รู้วิธีการตรวจสอบในเบื้องต้นง่ายที่สุดเนี่ยมันก็คือใช้น้ำหรือแอลกอฮอล์เนี่ยฉีดลงไปแล้วใช้นิ้วถูๆที่เนื้อกระดาษ ถ้าเป็นแบงค์ปลอมเนี่ยเนื้อกระดาษมันจะยุ่ย และถ้าเป็นแบงค์จริงเนี่ยเนื้อมันจะมันๆแล้วมันไม่เปื่อยยุ่ย
เออ
แต่ถามว่าคือช่วงชุลมุนอ่ะคนเขาคนขายดิบขายดีนะ
ตอนขายของอะเนาะใครจะมาเอาแอลกอฮอล์อะไรมาถู ๆ มันไม่ใช่เวลา
แล้วอีก อีกลูกค้าอีกคนก็เตรียมจะจ่ายลูกค้าคนนึงก็จะจ่ายแล้ว
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งจ่ายเดี๋ยวขอฉีดแอลกอฮอล์
มันไม่ได้หรอก
ไม่ได
มันจังหวะไม่ได้
้
แล้วคนร้ายก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้จังหวะชุลมุนนี่แหละเป็นจังหวะที่เหมาะที่สุดแล้วที่จะเข้า
อืม นั่นแหละ
อา
ชาร์จพ่อค้าแม่ค้า
เลือกเวลามาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นมันเป็นช่องให้เขาอะสบโอกาสแล้วก็ทำได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็
เออ ค่ะ
หลายคนมารู้ตัวทีหลังเจ็บอกเจ็บใจเพราะว่ามารู้ตอนที่นับเงินแล้ว
ใช่ๆ
แล้วบางคนเนี่ยไม่ได้แค่แบงค์ปลอมเพราะว่าบางทีเหมือนแบบค่าของเนี่ยมันมากกว่าแบงค์ที่เขาจ่ายมา
อืม
อืม
ทอนเงิน
แล้วทอนให้เขาอีกเนาะ
อืม
เอาเงิน
เออ
ทอนเงินจริงให้
ไปให้เขาอีก
ร้านนี้เขาก็ไม่ได้รู้ตัวนะ
เขาไปอีก
เขาบอกว่ามารู้ตัวอีกทีเนี่ย เพราะว่าไอ้ร้านข้าง ๆ อะโดน
ใช่
พอเขาคุยกันแล้วก็
เออ
อุ๊ย เธอโดนเหรอ ไหนลองไปดูเงินซิ ถึงได้บางอ้อ
เออฉันก็โดนกลายเป็นมีเพื่อนอืมแต่ก็
เออ
ร่วมชะตา
ไม่อยากมี
เห็นใจ
กรรม
เพื่อนแบบนี้นะแบบไม่ไม่ไม่ควรจะเสียหายไปด้วยกันก็เลยเนี่ยเอาออกมาเตือนแล้วก็ช่วยช่วยกันบอกไปว่าเออกลับมาระบาดนะคะ
จังเลย ค่ะ